พระอาจารย์นวลจันทร์กิติปัญโย ช่วงธรรมะหลังไมค์ ธรรมะทอล์กเพื่อวัยว้าวุ่น มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย 4 พฤศจิกายน 2557 ทุกข์ในสุข ญาติธรรม เรื่องของโยมเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก แต่โยมทุกข์เหลือเกินค่ะ โยมมีลูกที่น่ารัก แต่เมื่อเราเริ่มยึดเขา รักเขา คาดหวังในตัวเขา ไม่นึกว่าสิ่งนี้จะทำให้โยมทุกข์ได้มากขนาดนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีความสุขมาก โยมจะทำอย่างไรให้ไม่คาดหวังคะ จะตัดจะวางก็ทำไม่ได้ พระอาจารย์นวลจันทร์ วางไม่ได้ก็ไม่ต้องวาง เรามีหน้าที่เห็นเท่านั้นนะ เราไม่ได้มีหน้าที่วาง เห็นสังโยชน์ เห็นเครื่องร้อยรัด เห็นพันธนาการ ภัยใหญ่ของสังสารวัฏก็คือความผูกพันนี่แหละ ความผูกแล้วก็พันเป็นบทเรียนที่คุ้มค่าที่สุดที่จะเรียนรู้แล้วผ่านมันไป ดูบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ จะเกิดนิพพิทาขึ้นมา ต่อเมื่อปัญญาแก่รอบก็จะกลายเป็นวิราคะในที่สุด คนที่ไม่ภาวนาจะไม่มีวันเห็นเลย เพราะสติสมาธิไม่ตั้งมั่นพอ เมื่อใดที่เห็นอุปาทาน เราจะได้ปัญญาจากอุปาทาน ถ้าอริยมรรคยังไม่เกิดยังตัดไม่ได้หรอก ตัวปัญหาจึงไม่ใช่ตัววัตถุ ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือยางใย เยื่ออุปทานต่างหาก การตัดการวางจึงไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราทำได้เพียงสร้างเหตุใกล้ให้มรรคได้มีกำลังหล่อหลอมเท่านั้น เราก็ยังคงทำหน้าที่ทางโลกเหมือนเดิมนะ ยังคงเป็นแม่ที่ดี ยังคงดูแลในส่วนนี้ต่อไป แต่ก็ภาวนาเจริญมรรคไปด้วย สุดท้ายเมื่อมรรคอย่างลงมั่น มรรคจะทำหน้าที่ชำระตัดวางเอง ดีแล้วนะที่เห็น มีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น หลายคนจะเพลินกับสิ่งนี้ แต่ผู้ที่มีปัญญาจะรู้ว่า ภัยใหญ่แห่งสังสารวัฏก็คือความสุข เพราะมันเป็นตัวการทำให้เกิดความผูกพันและความหลงได้เป็นอย่างดี นี่ล่ะ ความทุกข์ในความสุข พระอาจารย์นวลจันทร์ กิติปัญโย ช่วงธรรมะหลังไมค์ ธรรมะทอล์กเพื่อวัยว้าวุ่น มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย 4 พฤศจิกายน 2557